ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาฝึกอีกรอบ หลังจากที่หายไป 2 สัปดาห์ ช่วงนี้หายไปบ่อยเหลือเกิน ก็มีงานก็ต้องทำแล้วนะ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเรากลับมาฝึกไอ้เจ้านี่อีกครั้ง ส่วนเรื่องคอนเทนต์หลายอย่างนี่อยากทำนะแต่ว่าเอางานก่อน ก็เป็น TikToker มันก็เป็นงานอดิเรกอะ <laughs> โอเค แนวนี้จะเป็นแนวที่เข้ากับตัวเอง นั่นก็คือเป็นแนวที่ใช้เสียงนุ่มมีพลังภายใน ก็อย่างที่เห็นนะว่าผมทำเสียงแหลมๆอาจจะไม่ใช่ตอนนี้นะ แต่ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวจะทำ แต่ตอนนี้เอาความนุ่มก่อน ซึ่งมันเป็นสายที่ตัวเองถนัด ชื่อคือเสียงที่อยู่เบื้องหลัง แบรนด์สมมุติ แคมเปญ Voice Behind บริบท โปรโมทงานพากย์กับโฆษณาเบื้องหลังวงการ โทนเสียงนุ่มมีพลังภายใน ส่วนการกำกับเสียง เสียงนุ่มมีพลังภายใน ดึงจังหวะให้ช้าแบบมีเวทมนต์ให้ผู้ฟังตกอยู่ในโลกของเสียง โอเค เรามาเริ่มกันเลย เทคที่ 1 <coughs> เบื้องหลังเสียงโฆษณาที่คุณได้ยิน เบื้องหลังเสียงในเกมที่คุณได้เล่น หรือแม้แต่เสียงในหัวคุณ ที่พูดขึ้นตอนกำลังตัดสินใจ มันอาจไม่ใช่เสียงที่คุณเคยเห็นหน้า แต่เป็นเสียงที่คุณไม่เคยลืม Voice Behind เมื่อเสียงคือสิ่งที่สร้างโลกทั้งใบ โอเค เทคแรก อันนี้คือเทคที่ 2 นะ อันนี้คือเทคที่ 2 แล้ว <coughs> เบื้องหลังเสียงโฆษณาที่คุณได้ยิน เบื้องหลังเสียงในเกมที่คุณเล่น หรือแม้แต่เสียงในหัวคุณ ที่พูดขึ้นตอนกำลังตัดสินใจ มันอาจไม่ใช่เสียงที่คุณเคยเห็นหน้า แต่เป็นเสียงที่คุณไม่เคยลืม Voice Behind เมื่อเสียงคือสิ่งที่สร้างโลกทั้งใบ เทคที่ 3 แต่ละคราวนี้จะไปช้าลง เบื้องหลังเสียงโฆษณาที่คุณได้ยิน เบื้องหลังเสียงในเกมที่คุณเล่น หรือแม้แต่เสียงในหัวคุณ ที่พูดขึ้นตอนกำลังตัดสินใจ มันอาจไม่ใช่เสียงที่คุณเคยเห็นหน้า แต่เป็นเสียงที่คุณไม่เคยลืม Voice Behind เมื่อเสียงคือสิ่งที่สร้างโลกทั้งใบ ผมคิดว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า ลองทำอีกครั้งดีกว่า เพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวคราวหน้านี่จะลองทำใหม่ แล้วก็ คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นอกจากขอบคุณนะครับ ถ้าหากว่าเข้ามาดูแล้วก็มีการติชมอะไรก็ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ขอไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันยังมีงานอยู่ ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย